สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนกับครูยุ้ยกลับมาพบกันอีกครั้งตามสัญญานะคะ ช่องทางการสื่อสารของเราค่ะ ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อให้เราเห็นกันได้ง่ายขึ้นค่ะ กับช่องทางการเรียนออนไลน์ค่ะ เรียนกับครูยุ้ยค่ะ สำหรับวันนี้ครูยุ้ยนำเสนอเรื่องอะไร เราตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะ วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการผันอักษรสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย แล้วก็ฝึกทบทวนด้วยนะคะ ว่าอักษรสูงมีอะไรบ้างค่ะ ไปดูพร้อมกันค่ะ
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนบากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว
อักษรสูง อักษรสูงหมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มี สิบเอ็ด ตัวได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบค่ะ เรามาดูวิธีการจดจำอักษรสูงกันค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ฉัน อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ฉัน ทบทวนเรื่องวรรณยุกต์ค่ะเด็กๆ วรรณยุกต์หมายถึงเครื่องหมายที่ใช้กำกับคำเพื่อให้มีระดับเสียงต่างกัน วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีทั้งหมดห้าเสียงค่ะ แต่มีเพียงสี่รูปค่ะ ดังนี้ รูปไม้เอก รูปไม้โท รูปไม้ตรี รูปไม้จัตวา เราเรียกว่าเครื่องหมายวรรณยุกต์ค่ะ แต่บางครั้งเราอาจจะใช้คำว่า รูปวรรณยุกต์ก็ได้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาลองฝึกผันวรรณยุกต์กันนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรสูงค่ะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา สามารถผันได้สามเสียงค่ะ คือเสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวาค่ะ เรามาฝึกผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันค่ะ คำแรกค่ะ ขา เด็กๆสังเกตนะคะ ขา ข้า ขา และ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ คำต่อไปเลยค่ะ ผีค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ผี พี่ ผี เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ คำต่อไปค่ะ ถือค่ะ ถือ คำนี้ค่ะ ถือ ทื่อ ถือค่ะ เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ ต่อไปค่ะ เสือค่ะ เห็นไหมคะ คำว่าเสือผันเสียงได้สามเสียงค่ะ เสือ เสื้อ เสือ และเช่นเคยค่ะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะเด็กๆ ห่อ ห่อ หอ เหมือนเดิมค่ะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ และวันนี้ครูยุ้ยอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้คำและความหมายของคำกันค่ะ คำว่าขาค่ะ คืออวัยวะตั้งแต่สะโพกถึงข้อเข่าสำหรับการเดินนะคะ เด็กๆถ้าซุกซนมากๆจะขาหักแบบนี้นะ ต่อไปคำว่าผีค่ะ ใครกลัวผีกันบ้างเอ่ย ผีคือสิ่งที่มนุษย์เชื่อว่าเป็นสภาพลึกลับมองเห็นมองไม่เห็นตัวแต่อาจจะปรากฏมีตัวตนได้ค่ะ คำว่าถือค่ะ ถือ หมายถึงเอาไว้ในมือจับหรือว่ายึดเอาไว้ค่ะ คำว่าเสือค่ะ เสือหมายถึงสัตว์สี่เท้ามีความดุร้ายรูปร่างคล้ายแมวแต่ตัวใหญ่กว่ามากเลยกินสัตว์อื่นเป็นอาหารด้วยนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมฝึกผันอักษรและทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึง บ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ตาม หก ขั้นตอนง่ายๆ อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที
จบไปแล้วนะคะ เพลงเด็กไทยรู้ทันป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ในครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ บทเพลงเพราะๆจากเพลงเด็ก by Kids on Cruise นะคะค่ะ เด็กๆคะ บทเพลงที่ครูยุ้ยนำมาฝากนะคะ ก็ด้วยความห่วงใย ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะเด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพทุกอย่างเลยที่ครูยุ้ยมันคอยดูแลส่งกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ขอให้เด็กๆติดตามชมกันในช่องเรียนกับครูยุ้ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูยุ้ยต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ